ฮัลโหลครับบอส เอกสารอยู่ในมือผมเรียบร้อยครับ กำลังจะรีบเอาไปให้นะครับบอส ครับผม เฮ้ย กระเป๋ามันหายไปไหนวะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่ว่ะ สวยแน่บอสเอาตายแน่กู เสียงอะไรวะ แมวนี่เอง ว่าแต่ กระเป๋ามันหายไปได้ไงวะเนี่ย ตายละ ทำไงวะเนี่ย โอ้ย
ว่าจะมีเงิน มีแต่เอกสารเนี่ยนะ
สวยแน่เลยอ่ะ ทำไงดีวะเนี่ย บอสเอาตายแน่เลย
อ่ะคุณ นี่กระเป๋าของคุณหรือเปล่า ฉันเห็นมันวางอยู่ตรงเก้าอี้ตัวนู้นน่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับคุณ เออนี่คุณ นี่เป็นเงินค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้า เรื่องเล็กน้อยอ่ะไว้วันหลังมีอะไรก็เรียกได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณนะครับ เฮ้ยนี่คุณ กระเป๋าผมนะ
เอาไงดีวะ นี่แค่เอากระเป๋ามาคืน ยังได้เงินเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าวิ่งตามไปช่วย เฮ้ย ต้องได้เยอะกว่าเดิมแน่เลยอะ เอาวะ
หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวนี้อยู่นี่หว่า
เป็นไงคุณเจอไหม
ไม่เจอคุณ อีกอย่าง กระเป๋าใบนั้นมีเอกสารสำคัญของผมอยู่ด้วยดิ ถ้าไม่ได้คืนมาบอสเอาผมตายแน่เลยอะ
เอาไงต่อดีเลยเนี่ยคุณ เฮ้ย
พวกแกไม่มีทางได้กระเป๋าใบนี้หรอกอย่า
หยุดนะ
โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ย เจอ
นั่นมันแป้งไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อน
ในที่สุดโปรเจกต์นี้ก็ต้องตกเป็นของฉัน
อ้าวแป้งเธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฉันตามหาเธอตั้งนาน
เอ่อ คือ แป้งท้องเสียนะคะบอส ก็เลยเข้าห้องน้ำแถวๆนี้แหละค่ะ แต่ว่าห้องน้ำแถวนี้หายากมากเลยนะคะ
เจอสักทีนางตัวดี เอาเอกสารสำคัญมาคืนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้าวแชมป์ แล้วนี่พวกเธอสองคนมีอะไรกันเหรอ
ก็แป้งอะครับบอส มันขโมยเอกสารโปรเจกต์สำคัญผมไปครับ
เปล่านะคะบอส แป้งไม่ได้เอาไปนะคะ เมื่อกี้แป้งก็เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเอง จะเอาเวลาไหนไปขโมยได้ล่ะคะ
ก็ใช่
นี่ครับบอส
จริงเหรอแป้ง
แป้งไม่ได้ตั้งใจจะขโมยเลยนะคะ ก็ บอสให้แชมป์เขาทำโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ แถมโปรเจกต์นี้ถ้าเขาทำสำเร็จขึ้นมา เขาก็ได้โบนัสอีก แป้งก็แค่อิจฉาเขาที่เขาได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้อะค่ะ
เอาละเอาละไหนๆเรื่องมันก็เกิดละ จริงๆฉันมีอยู่หนึ่งโปรเจกต์ที่จะให้เธอทำแต่เธอดันมาทำนิสัยนี้ซะก่อน งั้นเอาอย่างนี้ละกัน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยเธอจะต้องทำงานของเธอให้ออกมาดีที่สุดอย่าไปคิดว่าคนอื่นได้งานที่ดีกว่าหรือได้งานที่สบายกว่า ถ้าเดือนหน้าเธอทำงานออกมาได้ดีนะ เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าฉันจะยกให้เธอเป็นคนรับผิดชอบโอเคไหม
จริงเหรอคะบอส
ก็ดีเหมือนกันนะครับบอส
แชมป์ ฉันทำเรื่องแย่ๆกับนายขนาดนี้แล้วอ่ะ นายยังจะให้อภัยฉันอีกเหรอ คนอย่างฉันไม่สมควรได้รับการให้อภัยเลยอ่ะ
ช่างมันเถอะแป้ง เรื่องที่ผ่านมาก็มันผ่านไป ถือว่าเป็นอดีตไปซะ คนเราถ้าเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่ และพร้อมที่จะปรับปรุงตัว มันไม่มีใครไม่ให้โอกาสหรอก ใช่ไหมครับบอส
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะแชมป์ ขอบคุณนะคะบอส